ในลานเตะคนกอหิวน้ำคอยเด้นลูกดเดตเล็กดเดตเล็กค่อยๆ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 สิเตเล็กค่อยเอาอมามาันมันต้นนี้ใหญ่ไปๆเด้อเป็นหมากหลายๆหมากดกุกเป็นลิงกกงนะัโทโถแล้วนี่นะเป็นลิงบอ <laughs> เป็นลิงบอแน่ขึ้นต้นไม้เป็นลิงเด้อลองลองลองตองเจ็บ ขอนลงได้ขอนลงนะผู้เป็นลิงบอสเป็นเอ้เตเป็นลิงเฮือนบักบวบเป็นแบบนี้อ่าดีเด๊มาเอาอันนั้นขึ้นกันเฮือนบักบวบเฮือนบักทัวะเฮือนบักบวบเฮือนบังโอ้ฮะนี่นี่มันนี่ยังไม่เลี้ย

กิดบะได,ด้ดีออะอ้าวจับบ้าจับบ้าจับบ้านี่ได้แล้วเด็กได้กินแล้วบาทเด่นนะมันมีมันมีหน,มนามนี่นะมันมีตุมต่มตุ่มเบิ้งหนามน้อยๆหนามน้อยโปรงโลกไปโปรงโลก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 ัน เดี๋ยวเลยผมมีแล้วบระเด็นนะอ๋ะอผมมีแล้วเอ้ยผมีแล้วไปล้างก่อนออไปล้างก่อนกินกินนะ้ากินน้ำกันได้เป็นยังได้นี่แซ่แบๆแดงจุดชดออกมนแต่ส่วนมื้อนี้เด็กๆก,ก็อยากออกมาส่วนน้ำปูนานาน้ำปูอีกนิดหน่อยนี่ก็สิไปนน้ำงัวนี่ ถึกใจเด็กๆแล้วมาได้กินมัแงแ่งไว้สินะแกเป็นกระไก่แนะ่ไปน้ำมัวแนะ่นะใช่ปะ

mà tông bà tiên ngon mẹ nè nè hỏi hỏi hẹt chung xìa nè mì mì nè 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 phẳng nọng đó nè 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 tuân nọng nọng nhà phụ cho cái chồng hốt bọ ờ chạp nè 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 bia mong phết nè bia phết con bia phết nè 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 อือเหลือเป็นแหบกินนะนี่มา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 ค้ okay. yeah, <ksi> uh. ัง <Kab> น <audio> um, ี้คนอันพักในทางนี้คนพักทางนี้นี่ดิคนพักบัวทางนี้นี่ไงแล้วบัวคนพักบัว่นผักกระจน งามบอดอกมันเนี่ยงามอือดอกสีีอูคือต้นดอกจำปาอืมต้นดอกกระจรอ,อมูมันคือดอกจำปาเนอะบุษโทจำปากินกับอัน,นซุปหน่อไม้แซบได้มามาทางพีทติอพีทพ,พูดยากกูต้นตะละ Oh, ะกุละโอ้ยมันบ่มีเอามาจะใส่แลวตอนสกุละคือบ้านฮาบ่มีบ่เป็นมันต้องเกิดอยู่ยามหนาวมันอยู่เขตหนาวอยู่เขตหอนบ่มีเด็กันบัวไกลสิน้นอะไได้นินะมันเป็นหัวเะไรด้ไกลสินไดปิดมันะไก่สินไดกดละ ยมามีเบี้ยมีมเพชรอันนี้เห็นไหมอืมอันนี้มันนั่นผัก

mất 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 tin mất đi này, mất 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 đi đến đi mất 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 đề xanh mất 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 เอ้ยหมดหมดหมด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 ยงงลานเตยกับปูขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสขอควดมสาเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบใจลายๆพบกันในคลิปต่อไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย